ไดอารี่หมอนนุ่ม ในโรงเรียนอนุบาลห้องหับ มีเหล่าเด็กๆจากทั่วทุกมุมห้องหับมาเรียนหนังสือ ในวันหนึ่งคุณครูก็จัดให้เหล่านักเรียนนั้นอยู่รวมกันเป็นกลุ่ม ในกลุ่มจดบันทึกตัวน้อย สมุดเล่มน้อยเริ่มเล่าว่า ฉันน่ะใช้จดบันทึกเรื่องราวมากมายจากผู้คนมายมาก เพื่อนบางคนเป็นโปสการ์ดสีแดงที่จดและส่งต่อเรื่องราวความรัก ก็มีทั้งสวยงามและน่าเศร้าแล้วนะ แต่ดูเหมือนว่าจะมีคนหนึ่งที่ต่างออกไปนั่นก็คือหมอน เอ ว่าแต่ทำไมหมอนถึงมาอยู่กลุ่มนี้กันนะ แล้วเธอล่ะทำไมถึงมาอยู่กลุ่มจดบันทึกตัวน้อยกัน เธอจดได้ด้วยหรอ เธอมีกี่แผ่นหมอนน้อยจึงเปิดปลอกหมอนให้ดูก็พบว่าเป็นรอยอยู่และเริ่มอธิบายต่อว่า เราไม่ได้จดบันทึกเป็นตัวหนังสือกันหรอกจ้า แต่เราจดบันทึกกันด้วยรอยน้ำตา ในวันที่ฟ้าไม่เป็นใจ มีเด็กน้อยคนนึงนอนร้องไห้กับฉันแล้วก็ผล็อยหลับไป ตื่นมาเขาก็สดใสขึ้นอีกครั้ง ฉันจึงเป็นไดอารี่น้ำตาหมอนนุ่มยังไงล่ะ